สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเบียร์นะคะ วันนี้เดี๋ยวขอพักเรื่องกินเที่ยวไว้ก่อนนะคะ เบียร์จะมาชวนเพื่อนๆไปแก้อาการปวดคอปวดหลังไปด้วยกันค่ะ หรือเพื่อนๆหลายคนที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยก็น่าจะเจอปัญหาเดียวกับเบียร์นะคะ ปัญหาที่เรียกว่าออฟฟิศซินโดรมค่ะ ถึงแม้ว่าเบียร์จะไม่ได้ทำงานประจำนะคะ แต่เวลาอยู่บ้านเนี่ยเบียร์ก็นั่งทำงานหน้าจอคอมวันหนึ่งหลายชั่วโมงเลย แล้วอุปกรณ์การทำงานของเบียร์เนี่ยก็น่าจะมีส่วนไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือเก้าอี้ เบียร์คิดว่ามันไม่ได้รองรับกับสรีระกับการนั่งทำงานของเบียร์นะคะ วันนี้เบียร์ก็เลยอยากไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเบียร์จะไปวิเคราะห์สรีระเฉพาะบุคคลค่ะ แล้วก็ไปปรึกษาการแก้ปัญหาเรื่องปวดคอปวดหลังด้วยที่ Bewell Ergonomic Space นะคะ ซึ่งที่เนี่ยเขามีนักกายภาพบำบัดที่มีความเชี่ยวชาญด้านสรีรศาสตร์โดยตรง เขาจะให้คำปรึกษาที่ดีกับเราได้เลยค่ะ ไหนๆก็ไปแล้วเบียร์ก็เลยคิดว่าอยากจะทำคลิปมาแชร์ให้กับเพื่อนๆที่เจอปัญหาเดียวกับเบียร์ด้วยกันนี้นะคะ นั้นเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ สำหรับ Bewell นะคะ เขาเป็นที่ 1 เรื่องคุณภาพและบริการครบวงจรเลยค่ะ จุดเด่นก็คือจะมีนักกายภาพบำบัดผู้เชี่ยวชาญด้านสรีรศาสตร์ มาช่วยวิเคราะห์สรีระเฉพาะบุคคล และปรับสรีระของเราเนี่ยให้เข้ากับการทำงานแล้วก็การนอนค่ะ พูดง่ายๆก็คือเขาจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจและก็รู้เท่าทันร่างกายตัวเองมากขึ้น และก็แนะนำวิธีปรับสรีระเพื่อแก้ปัญหาอาการปวดต่างๆ ให้ตรงจุดด้วยค่ะ ตอนนี้เบียร์ก็อยู่ที่ Bewell Ergonomic Space นะคะ ที่สาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องเกื้อนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดที่มีความเชี่ยวชาญด้านสรีรศาสตร์โดยตรง ก็เดี๋ยวจะให้น้องเกื้อพาทำเลยว่า ตรงเนี้ยถ้าจะทำวิเคราะห์สรีระเฉพาะบุคคลเนาะต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็ปกติอะค่ะก็จะลูกค้าก็คือจะเข้ามาใน postural grid ตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีการเหมือนกับ
ค่ะ
mark จุดค่ะตามปุ่มกระดูกต่างๆเงี้ยค่ะโดยเราจะติดสติกเกอร์ไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้เหมือนโปรแกรมมาค่ะวิเคราะห์อีกทีนึงว่าเราอะมีภาวะเช่นคอยื่นหรือเปล่าหรือว่าไหล่งุ้มหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยเราสามารถสกรีนได้คร่าวๆ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
จากตาเปล่าด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะไปเกี่ยวโยงกับการเป็นออฟฟิศซินโดรมเพราะว่าบางทีมันอาจจะทำให้เรามีอาการปวดด้วยบางคน
อื ม อ๋อ ใช่ อันเนี้ยเป็นประจำเลย
ใช่ค่ะแล้วอย่างบางคนมีภาวะแบบกระดูกสันหลังคดอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเห็นได้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะว่าแบบหลังจาก
ค่ะ
white posture จริงๆคุณลูกค้าแบบแอบคางแบบเชิดขึ้นอย่างนี้ด้วยนะคะถ้าดูจากมุมด้านข้างอย่างเงี้ยค่ะหัวไหล่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแอบแบบมีความงุ้มมานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าอย่างสะโพกหรืออะไรอย่างเงี้ยโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม ค่ะ งุ้มอืม อืมค่ะ หลังจากทำการวิเคราะห์สรีระเฉพาะบุคคลเรียบร้อยแล้วนะคะ เบียร์ก็จะไปทำการ fitting การนั่งทำงานให้ถูกต้องตามสรีระเฉพาะบุคคลค่ะ โดยการแนะนำจากนักกายภาพบำบัดที่มีความชำนาญด้านสรีระศาสตร์ เขาจะแนะนำนะคะ ตั้งแต่ท่านั่งที่ถูกต้อง ความสูงของโต๊ะทำงาน หรืออย่างการวางเท้าเนี่ยวางยังไงให้ถูกสรีระนะคะ แม้กระทั่งเรื่องที่วางแขน การวางให้ถูกสรีระ เราก็จะไม่ปวดเมื่อยด้วยค่ะหรือการปรับระยะห่างระหว่างตัวเรากับหน้าจอคอมพิวเตอร์ ควรมีระยะเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม เพราะทั้งท่านั่งทำงานนะคะ อุปกรณ์ แต่ละชิ้นล้วนมีความสัมพันธ์กันค่ะ มีส่วนทำให้เราเนี่ยเกิดอาการออฟฟิศซินโดรมได้ วันนี้นะคะ เบียร์ได้รับความรู้ไปปรับการนั่งทำงานให้ถูกสรีระได้เยอะเลยค่ะ
อย่างของ Bewell เราอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ทุกสาขาเลยเราจะมีบริการทำ Sleep Well Experience ให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ
อ๋อ
จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับการแบบว่ามอบประสบการณ์ใหม่อย่างเงี้ยค่ะลองการปรับอิริยาบถต่างๆอย่างเงี้ยค่ะให้คุณภาพการนอนอะดีขึ้น
อ๋อดีขึ้นใช่ไหมคะถ้างั้นเดี๋ยวให้น้องเกื้อพาไปดู
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
อืม ก่อนที่เราจะเริ่ม fitting และปรับสรีระเรื่องการนอนนะคะ มาเริ่มจากการเลือกหมอนกันก่อนเลยค่ะ สำหรับหมอนรุ่นนี้นะคะ จะเป็น Memory Foam ที่ถูกพัฒนาและออกแบบโดยนักกายภาพบำบัด เพื่อให้รับกับสรีระของศีรษะแล้วก็ลำคอด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาลอง fitting ท่านอนกันค่ะ กับหมอนที่เบียร์เนี่ยเลือกมาให้เหมาะกับสรีระของเบียร์ค่ะ นักกายภาพบำบัดเขาก็จะแนะนำเลยค่ะว่าถ้าเรานอนหงายเนี่ยเราควรทำยังไงนะคะ หรืออย่างเบียร์เนี่ยชอบนอนตะแคงมากค่ะ เขาก็จะแนะนำเลยว่าควรมีหมอนข้างนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้รองรับในส่วนของสะโพกเวลาเรานอนเนี่ยหลังเราก็จะตรงนะคะ ทำให้ตื่นมาเนี่ยเราไม่ปวดหลังด้วยค่ะ เพื่อการนอนที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ เบียร์ได้ทำการทดลองการนอนแบบ 6D Experience ค่ะ คืออุปกรณ์การนอนที่รองรับกับสรีระ หมอนที่พอดีกับศีรษะแล้วก็ลำคอนะคะ แล้วก็ชุดเครื่องนอนที่มีความเย็นสบายค่ะ กลิ่นหอมเนี่ยสร้างบรรยากาศผ่อนคลายลดความตึงเครียดค่ะ เสียงเพลงท่วงทำนองที่ช้าแล้วก็อ่อนโยน ปรับขึ้นสมองสู่โหมดพักผ่อนค่ะ ความเย็นที่เหมาะสมก็สำคัญนะคะ ช่วยทำให้เราเนี่ยหลับสนิทได้ตลอดคืนเลย ส่วนห้องที่มืดสนิทช่วยให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูได้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ท่านอนแบบ Zero Gravity นะคะ เตียงปรับระดับไฟฟ้าค่ะ จะช่วยจัดท่านอนของเราเนี่ยให้เหมือนร่างกายล่องลอยอยู่ในอวกาศค่ะ ก็หลังจากที่เราได้รับคำแนะนำนะคะ จากทางนักกายภาพบำบัดของทาง Bewell แล้วนะ เขาก็จะมีเป็นแบบเอกสารให้เรากลับไปดูที่บ้านด้วยนะคะ เพื่อเอาไปปรับสรีระที่บ้านนะคะ สำหรับประสบการณ์วันนี้นะคะ ที่เบียร์มาที่ Bewell Ergonomic Space นะ เบียร์ได้ความรู้เจาะลึกจากผู้เชี่ยวชาญจริงๆค่ะ เขาเนี่ยไม่ได้แค่บอกว่าอะไรดีนะคะ แต่ว่าอธิบายเลยว่าทำไมมันถึงดี แล้วก็เหมาะกับสรีระของเรายังไงนะคะ ทั้งเรื่องท่านั่งทำงานที่ถูกต้องค่ะ หรือการปรับสรีระเรื่องการนอนแบบ 6D Experience เนี่ย มันตอบโจทย์ปัญหาที่เบียร์เจออยู่เลย ใครที่ปวดเมื่อยนะคะ จากการทำงานนานๆ หรือว่านอนแล้วตื่นมารู้สึกไม่สดชื่นนะคะ เบียร์แนะนำเลยค่ะ ที่นี่เขาดูแลเราแบบส่วนตัวเลยนะคะ ให้คำปรึกษาตรงจุด ช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยสบายขึ้นเยอะเลย แล้วก็ข่าวดีนะคะ เพื่อนๆที่อยากมาวิเคราะห์สรีระเฉพาะบุคคลแบบเบียร์แบบนี้ค่ะ เขาก็ให้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ จากปกติมีมูลค่าถึง 1,500 บาทเลย Bewell เขามีหลายสาขานะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเบียร์จะแปะรายละเอียดแต่ละสาขาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้เบียร์ขอลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย